บ่บ่บ่ บ่พอสิได้กินน้ำเว้ย ส่วนกันเมื่อวานแหยังได้มาลากแหกันครับผม โอ้ยบัดบัดบัด แหบ่ แหอยู่ไสวะ ไปครับผม ลากแหลัดกันครับตอนนี้ โอ้ยลัดกันไหมลัด
วันวันมุมไหนได้ว่าต้น
โอ้เพียงปลาไหม
ติดฟังนะเปลี่ยนบ่ได้
จำไม่ได้ว่าแม่นวะ สองไปยังนั่นนั่นว่าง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 
ทางนั้นตำแล้วครับทางนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไพ่แล้วครับปัดทั่ว
โอ้ยนี่ครับพี่
โอ้ ได้แล้วครับได้แล้ว
ว่าอันนั้นปะตังครับผม
นี่ยังระบาดข้างหลัง
จังวะ เป็นสันคือว่าต่ำ
มันต่ำอยู่ด้วยตอนแรก บาดบาด บาดบาดจี ว่างก่อนก็ได้ ว่างวันนี้ละ ไปเอาดังนั้นก็ครับ ไปครับผมปลาใหญ่ครับ
พี่ครับ
มันออกพูดแล้วบ่
เอา
มุดรวมมาใส่ดังนี่บ่
เปิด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 ให้มันเข้า
ออกอีนี่คือว่าเลย
มาขอดังพี่ดีครับแม่มาหัวซุกอยู่นอกดัง นี่ยัง
อยู่บ่ล่ะ
เสียขาอยู่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วว่ะ
โอ้เหียคือเคียงเถอะ มันแม่นยังดงยังอยู่
เพียงเอียบ่ เพียง
ยังยัง พุ่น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  พุ่นพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาเฮียออกจากเคียงนี้ก่อน มันขวานตัวนี้อยู่นี่
มันออกมันออกแล้ว ออกได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกแล้วออกแล้ว
บาดวานเฮียเอาหน่อเฮียมาคุ้มหมองนี้พอดี
เออเออ
เออเออยัง
ยังมันก็ตัวใหญ่แต่วะ ตุ้มเหี้ยก่อนเดี๋ยวแหมันเคียง แหมันเคียง
ป้าถูก อู้พี่
แหมัน
แหขาดแหขาด
เป็นนางกวกไหม
แหมันเคียง
คุณน่ะ
อีแหเขาก่อน
นี่
ปลาอยู่
นี่นี่ว่ามันออกแล้วดิ
ว่านี่อยู่ดิ
เสียงสีแค่โคคาโคคาอยู่นี่
ตัวเห็นขาดปะ
ดังนี่ละอู้พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปลาบึกแมงเอ้ยอีดี
ปลาบึกบ่
ปลาบึก
โอ้
ไงไปปะนี่บ่วะ แมงเอ้ย
โอ้ปลาบึกอีเลีย
อีดีกวางมึงไง
เรียบร้อยดีแหขาด
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้ว
อ๋อบ่แม่นเด้อ
โอ้
ฮะ บอกคือดีใจซ้อได้
โอ้ย
เหี้ยอยู่ข้างหลังกูไปจ้ะ
โอ้โหนี่
โอ้สองตัวป่ะ
ฮะ
สองตัว
ติดทั้งสองเลยนะ
เออฮือฮือ ฮือเอา
โอ้ย
ฮือก้อนฮือก้อน
เฮ้ยตัวเฮ้ยตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮือตุ่มเลย
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เดี๋ยวนะซ้อยกัน
ฮือตุ่มเลยเนี่ย ว่าเนี่ยว่าบ่ผอมอยู่ทางผุนบ่อยู่ทางพี่ว่ะ
เราดังเข้าสิเหรอ
โอ้
เฮียจนดังกุ๊กๆเนาะ
เฮีย
ตกอยู่ฟังได้ปะ
จะได้ตัวเดียวยัน
ผมคือร้านสองตัวอยู่ดิ
พอเด้อ
พันไว้แล้ว
ไงอะไรพอแป๊บนึง
นี่บ่ตัวนี้พันไว้แล้วบ่เนี่ย
บ่ได้พันครับมันพันเอง
เออนั่นแล้วแม่ละพอน
ขาดแล้ว
โอ้นี่ตัวนึง โอ้นี่ตัวนึง
ไปยัง
โอ้นี่ตัวนึงเออได้แล้ว
ไปยัง
เนี่ย
โอ้แนวเดียว
นี่นะพอไม่ตัว
กระมงกระมง
เดี๋ยว
มันปลาอยู่นี่มันยัง
เดี๋ยวจะเข้ามันมันบิดมือผมอยู่
มันปลาดอก
มันเป็นอันเฮืออันอยู่นี่ครับ
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
อิหยัง
ยังล่ะ
เอาตองร้อยขามฟังเลย
พอตุ้มแฮเป็น
น้ำผมเครื่องนึง
ตรงนี้มันไปเบิดแล้ว
โอ้ย ไปหาหมองลามไว้ก่อนเด้อ ฟาดใหญ่ไว้เหรอวะ
ไม่ไปวะ สองสองปี
ปีเดียว สองปีแล้ว
บ่ถึงสองไป
ท่านได้ถึงนะเพราะว่าปีนั้นเอามาที่ห้องเมื่อวานยังตัวทอดเกินคอยแขนนี่
ใส่ม่วงเนี่ยจำปอดแขนเนี่ย
มันเหือยังกว่าเดิมยังบ่เห็นป่า
โอ้ย ไปใส่กะ <laughs> ถือได้แล้วมึง
อ้าวเจ้ามันเด้อ
น้ำแม่นยังได้กล้องยังติดอยู่นี่อยู่
เอ้า
เนี่ยมันเปลี่ยน
เอาว่ามันตัวกำปลาตัวนึงไหม
บ่เมียน เอาลามไว้ก่อน ลามหางไว้ก่อนจังนะ
ไปเอาเดี๋ยวตัวพุ่น
เดี๋ยว
เดี๋ยววางไปจัดการ
จัดการเอาแล้วครับ นี่แล้วมันเอาปลานี่มาลงเนาะ
มันทุกแล้ว
นะครับ
มันมุดจีดินออกแล้ว
ปลาบึกครับปล่อยได้ปี ปีกว่า นี่ ปอดใหญ่เร็วอีหลีครับ สองตัวเลย บ่รู้ว่าบาบาดเอามาปล่อยไว้อีกตัว ยังอยู่วะครับตัวนั้น
บัวไปแล้วหัว
ว้า มันมีอีกตัวระบาดนี่ ปลาบึกนี่ มีสี่ตัว โอ้ย เป็นจังหวะว่าแต่เอามาปล่อยคือสิใหญ่เร็วเท่าวะ ปีกว่า ครบรอบ ครบรอบ วันนั้นพอดีเพราะว่าปีกายเข้ามายังโตซ้ำแขนอยู่เลย โอ้หุ่นนะแผนกนั่งเบิ่งครับ ได้สัตว์ เออคือว่าตำบักหุ่งกินน้ำวะ
แย่พลาดแล้วเด้อนอนอยู่บ้าน
ฮะ
แย่พลาดแล้วเด้อ
พี่หาพลาดแล้วเด้อนอนอยู่บ้านติ เดี๋ยวมันก็มาเบิ่งคลิปโอ้โอ้ โอ้โอ้ ผูกฮักบ่
โอ้ย
บ่เอาใส่ไว้ในนี่บัด
โอ้ยเงี้ยมันกับปลากันตัว
เด้อ แนวบ่ต้องการ
เดี๋ยวไปสิว่าปล่อยมัน
เอาขึ้นอยู่บ่นี่ เอาขึ้นเลยแม่นบ่
นี่ปวดนี่ปวดยาดิเอามันดิ
เออถ้าใหญ่หลายเอายากคือว่าหั่นล่ะ ระวางได้ล่ะ ระวางได้ล่ะ
เราไปเราไปอยู่
เราปลาไปขายละ
บ่เราไป
ซื้อมาปล่อยไหม ใหญ่เร็วโพด
โอ้กันปลานะมันก็ติดต่ำเมื่อกี้ป่ะ
มันเอาคืนอยู่ เอาคืนเลยว่าซั่น ปลาบึก
บอกไว้นะครับ
มันสิใหญ่โพดตัวนี้ก็สีแค่อยู่ <laughs> มันสิคืออยู่สาเฮายามไปกินกินบ่ได้บัดนี้ <laughs> มันใหญ่โพดมันเอาขึ้นบ่ได้ เอาไว้ใกล้ๆแล้วบักโอนจัดการเด้
ก่อนเอารับมาให้ยักษ์รับนะ
โอ้ได้หม้องนั่งดีไป อ้าโธ่
ให้แต่บ่มีพัดลม
โอ้เดี๋ยวนี้ก็เย็นพอแรงแล้วล่ะ
ฮ้อน
เอาหว่านแม่โอ เจ้าเมียงไหนบ่ทันเห็นหว่านจักเทื่ออยู่
บ่มีการเมื่อย แต่นั้นมันจะกูไป
พู้นโอ้ยมันสิแตกจั่งใดเบิ่งมันเอาขึ้นศอกว่าดู เขาก็เอาขึ้นหน้าเดียวซั้นดอก
ดา ดากินทรงนะคะ
น่ากินสม <laughs> บ่เป็นหยังดอกกล้องมันไกลอยู่ <laughs> กูหันหนีให้ก็ได้ <laughs>
แม่นเด้อว่าเฮ็ดขาด
น้าแม่นมันว่าเออน้าแม่นล่ะเฮ็ดขาด
บอกผมเด้อ โอ้ยตุ่มตีนกับพ่ท่านเนาะ
มันมีเพียงหนึ่งอยู่ต่อหน้านี่นะแม่น แม่นแม่นแม่นมันมี บ่แม่นปองนี่บ่ที่มันขาด
มาปองปีไว้เท่านั้น
ได้ยินแต่โคกโคกโคกว่าแต่ส่ำนี้สีแหได้ก็
วัดบนมาเหียปล่อยไหม
แหได้ร่างเก่าเด่น โอ้ยอยู่นี่ก็ขาดตัวหนึ่งฟองหนึ่ง
ช่วงนี้กินตังก็นี่ ขนาดบ่ได้นี้กิน
มันหมุนตัวนะ หาเขาลงมากินได้ไหม เออ เบย
ผู้หมออยู่ในตัวร่างดื่มน้ำ
<laughs> เอารอด เรียบร้อย ตัว มันลากควันบ่เนาะ โอ้ยเงิดเอาปลาคังเส้นอันนี้ไว้
เนี่ยมั่งกระทั่งหน่อยเนี่ย
บ่อยู่รุ่นนี้
เราไปตกปลาครับวันวันที่อยู่กันได้
คังใส่แหไว้
ไปเร็ว ได้ปากคอไป
บอลรุดมือกูควายไปละ
เจ็ดแปดจ้ะ
โอ้ยเฮ็ดเมีย บ่สิบ่เน่าก่อนบ่ ไปไปตลาดก่อน
แข็งได้เลย
เอาแหตัวเนาะค้างไว้เฮ็ดคือจั่งค้างใส่ของกับน้านวลน่ะ
เอาด่างกันด่างเย็น
เออ มาแต่เห็นก็ตายตัวเนาะ ผมย้านแม่นจั่งซั้นล่ะเดี๋ยวนี้
ตรงนั้นนะมันจับ ว่าได
เอาสองถุงบ่
สองถุงดิ
โอ้มากับเซียนคือหมานแล้ววะ <laughs> พวกผมมามันอยู่พี่น้ำนะ
น้ำไหลมา
ครับ โอ้ยบ่เบ็ดมาซับซองดอกวิ่งไว้ โอ้ทั้งปลาดุกปลาตองกาย
เดี๋ยวเชี่ยจะกระมังก่อนบ่วะ
เป็นรวด
ว่าเขาสีรอด
กะละมังเลย
กระมังลงเถอะเอาพุทธสอบ
บู๊ยผู้ละสอบพะนะ
เอาสอบลงมาใหม่
ว้า
บ่น้ำบ่คอนบ่นัก
มันหนักน้ำนี่ละหลายกว่า
น้ำ
ไปไป
เอาสอบมาเลยเออมาเทียใส่กันเลยดิ
ปลาดุกเลยสิปลากลัง
มันสิปลากลางมาปลาดุกก็มี
สอบนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลแบกไป ไปเอาสอบนั่น
งูงูดากนะครับ พูดไว้เลย
ตะกี้รู้สึกว่ามันสิลงง่ายกว่านี้นะตะกี้
แห้งดีลีปลานี่
โอ้ ไปครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาไปบอกโอ้แห้งดีนั่นรอบนึง
อันนั้นมีแต่ปลาหน่อยดอกโอ้ยอย่าง
เดี๋ยว หัวกันยางลงมา
เป็นยังวะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาน้ำบาวบาทครับ ไปย่างคือจังบ่มีน้ำแต่ว่า นี่ครับมา หน้าพ่อเฒ่าบ่าวบาทครับผม ก็ปลูก ปลูกข้าวโพดปลูกบักแตงปลูกบักทั่ว เดี๋ยวปลาขึ้นไป สั่งขายกันครับ โอ้นี่เราก็ปลูกหอม ปลูกหอมปลูกหอมสามร่อง <laughs> มันยานมาท่านใจแล้ว มันยานมาท่านใจเลยแบกมาเลย
ตามเขา แม่นแม่นบ่ ปลา ฮะ
น้ำคือแห้งคักจ้ะ
จักแล้ว
ปาด
ปลา มันคือตัวใหญ่ของเก่าเถอะละ
ถ้าตั้งกับว่ามีโอ้ตั้งแต่ปีกายนี่เนาะ
โอ้
ลงหายกับเสียดายเขาได้พอ
เสียดายไปอย่างเงี้ย
บ่มันบ่ใครเห็นได้ช่วงนี้บ่ใครเห็นขึ้นงาบงาบได้พอมันหมดนะ
ลงไหม ยังได้อยู่
มันบ่หมดดอกป่ามันไข่มาเรื่อย
มันออกง่ายมันอยู่เป็นล็อก
มาเห็นลูก
เอาเอาเทียละล็อกเทียละล็อกครับ
เอาไปเทใส่หัน
ไปไปผมหามก็ได้
เดี๋ยวเทียละลอกได้
ๆเอามันเป็นล็อกไผล็อกมันหรอก
เป็นขั้นคู่
เดี๋ยวมันเป็นพันคู่มาโทษไหมล่ะ
โอ้
ปลา
สองโลกว่าไข่เต็มท้อง
ปลาแม่พันธุ์ได้ดิ มันจะไข่บ่
บ่ครับ
สิไข่ออกบ่
ไข่อยู่แต่ว่าหางบ่หางบ่แพ
บ่ออก เอา
แม่นครับปลาซุมนี้มัน มันบ่ค่อยแพแหม
เขาเอาน้ำใส่บ่นี่ล่ะ บ่ใส่เฮือนจังสี่
ใส่ได้อยู่ใส่ไปก็ได้เอ้าอันนี้อันนี้บ่แม่นนวลจันทร์นี่
ฮะ
อันนี้เอิ้นว่ายี่สกนี่นวลจันทร์
สายพันธุ์สิไหน
แม่นครับนี่ล่ะ
ยี่สิบบ่
นี่นวลจันทร์นี่ยี่สก
เด้ โอ้
ย่ากูดับ
เจ็ดคนละไล่กันอยู่
กูดับ
อืม ไก่ก็มีเลย
ไก่ก็มีมันใส่ถุงปุ๋ยเนาะ
บ่ปากไก่ไหม
โอ้โหเตรียมถุงอยู่บ่เป็นตะปล่อยแล้วพ่อ
ฮะ
ปลาไก่
โอเค
มันกินปลาน้อย เดี๋ยวซื้อปลาใหม่มาปล่อยบัดนี้
มันสิมากินกันอีกดิ
อันใด
น้ำใส่บ่ล่ะน้ำใส่บ่ น้ำใส่บ่
ปลาไหม มาครับบัดนี้หลังจาก นะครับเอาปลาไปขายเราส่วนหนึ่ง เหลือปลาไว้กินบัดนี้ โอ้คือลามไปดีแล้ววะ เขาเจ้าจูงงัวจูงควาย นี่ครับปลาบึกครับผมเลี้ยงปีเดียว ปีกว่า บาวบาทเอามาลง ใช่ล่ะ จักตัว นี่ครับ ฮะ บาดลามคุ้ยไปยังวะ
ใช่ตัวกูจับส่วนเทียขั้นอยู่
เดี๋ยวนำหาดิ ยัง
คนละตัว
เอาลากไปเรื่อยเซ่ สามตัวพี่เซ่อีกตัวหนึ่ง โอ้นี่นี่ตัวหนึ่ง เอา โอ้คือตัวละเนาะ อ้วนนะ โทโทโท
อู้จังจังจัง
เอาไหมเอาไหมถ่ายบ่ท่าน
จังกูรอบเรียก
<laughs> ไปไป
กูหนาเลย
อันนี้เอามาแบกมาบาทนี่ นี่ครับเอาขึ้นสามตัวครับ น่าจะเบิดแล้วล่ะแต่ว่าปล่อยสี่ตัวด้วยเนาะ ซื้อมาปล่อยสี่ตัว
ตัวละเจ็ดสิบบาทเลย
ตัวละเจ็ดสิบบาทปีเดียว ถือว่าใหญ่เร็วเติบอยู่ครับ แต่ว่าปลาซุ่มปลายี่สกนวลจันทร์เอาไปขายไปแล้วครับผม สำหรับวันนี้
ตัวนั้นเจ็ดโลได้
ฮะ
ต้นจันทร์ตัวนี้
นั่นปะ ยี่สกเออนวลจันทร์ ไป อันนี้เอาไว้กินครับนี่ปลาบึก ครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ